รีวิวมันสามารถจ้างกันได้ไงถูกไหมมันจ้างกันได้แต่พี่ว่าอะไรที่มันมันเลียวคือได้เห็นแผลคุณหมอกล้าการันตีในการเอาตัวเองมาลงในสื่อเพราะว่าพี่ดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเออคุณหมอคณิตกล้าที่จะลงดึงหน้าเปิดหน้า ลงใน YouTube แล้วผลของคนที่ทำแผลสวยมากเลยแผลเนียนแผลไม่โป๊ะอ่ะ อีกที่หนึ่งที่ดังก็คือ แต่พี่เห็นแผลเพื่อนพี่แต่แผลมันอยู่ตรงเนี้ยแผลมันไปอยู่ตรงเนี้ยตรงตรงไรผมริมไรผมตรงเนี้ยแต่พอมองเห็นของคุณหมอคณิตใช่ไหมแผลมันอยู่ข้างในไรผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ไม่โป๊ะมากกว่าอันนั้นกับอันนี้พี่ขอเลือกอันนี้ก็แล้วกันปัญหาของพี่มันกรอบหน้าไม่ชัดน้ำหนักพี่เพิ่มขึ้นเจ็ดโลแล้วพี่กลับไปลดน้ำหนักมันก็คงจะมีกรอบหน้าขึ้นมาพี่เลยมองว่าตรงนี้พี่ไม่มีปัญหาปัญหาของพี่คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือหมอก็ยกยกช่วงนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยกตาขึ้นมานิดนึงถ้ามองดีตาพี่มันจะไม่เท่ากันหมอก็จะแก้ทำสับเบาข้างนี้ให้อะไร
ของคุณเรนนี่นะครับเราจะมีวิธีการผ่าตัดหนึ่งจะเกี่ยวกับการทำตานะฮะจะเป็นตาล่างตาล่างแผลเราอยู่ที่นอกตานะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปเพื่อเลาะกล้ามเนื้อด้วยแล้วเราถุงไขมันใต้ตาออกด้วยนะครับส่วนตาบนเนี่ยเราจะผ่าตัดโดยการเรียกสับบาวก็คือเพื่อแก้หนังส่วนเกินของหางตาออกเยอะสำหรับการผ่าตัดดึงหน้าคุยกันละแผลไร้ผมเนี่ยข้อดีจะช่วยซ่อนแผลนะฮะแล้วก็แผลเอ็นหน้าหูของส่วนแผลที่หน้าหูเนี่ยหมอจะใช้ลักษณะการตัดเป็นรอยหยักและรอย curve นะฮะจะช่วยซ่อนแผลได้ดี
แต่ทั้งนี้ดีไม่ดียังไงมันต้องกลับไปคำถามแรกของพี่คำถามแรกคือพี่ดูรีวิวมาเป็นยังไงผลคนที่เขารีวิวมาว่ายังไงว่าพี่พี่เห็นแล้วว่าเออคุณหมอเย็บแผลสวยถูกไหมคะแผลซ่อนซ่อนแผลไม่เห็นแผลก็คอยดูหลังผ่าตัดนะคะว่าหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยหน้าของพี่จะเป็นยังไงบ้างยังไงพี่ต้องปรับไปรีวิวที่ออสเตรเลียให้ดูที่ซิดนีย์นะจ๊ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลียก็อัปเดตสองเดือนเนี่ยค่ะตอนนี้หน้าก็เข้ารูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาสับปลานี่เห็นได้ชัด นี่ถ่ายจากกล้องปกตินะคะพอใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ที่ตัดสินใจไม่ผิดที่ทำกับ maxiclinic ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ดูแลนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ